ชมนะคะมาติดตามการสกัดจับกุมเครือข่ายค้ายาเสพติดกันสักหน่อยค่ะล่าสุดทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้ออกมาแถลงผลการจับกุม 11 เครือข่ายยาเสพติดค่ะสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมด 29 คนแล้วก็ยึดยาบ้านะคะได้มากกว่า 19 ล้านเม็ดมียาไอซ์อีก 500 กิโลกรัมค่ะแล้วก็คีตามีนหรือว่ายาเคอีก 200 กิโลกรัมด้วยกันค่ะ ที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดค่ะพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจโทคีรีศักดิ์ตันตินนวชัยผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดพลตำรวจตรีสมเกียรติวัฒนพรมงคลและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงผลการจับกุมเครือข่ายยาเสพติดในช่วงระหว่างวันที่ 11 มีนาคมถึง 28 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมาจำนวนทั้งหมด 11 เครือข่ายด้วยกันได้ผู้ต้องหารวมทั้งหมด 29 คนนะคะแล้วก็ตรวจยึดยาบ้าได้มากกว่า 19 ล้านเม็ดมียาไอซ์ 500 กิโลกรัมแล้วก็คีตามีน 200 กิโลกรัมค่ะพร้อมกับของกลางเป็นรถที่ใช้ก่อเหตุทั้งหมด 23 คันคดีที่ 1 นะคะเป็นเครือข่าย 2 พี่น้องอยู่ที่ลาดกระบังสืบทราบว่ามีรถกระบะ 2 คันลำเลียงยาเสพติดจึงได้ทำการติดตามจนสกัดจับกุมได้ที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะแล้วก็ไปพบว่ามียาบ้า 5 กระสอบจำนวน 1 ล้านเม็ด สามารถจับกุมนายวิษณุและก็นายมานะชัยเบื้องต้นสืบสวนทราบว่ามีผู้ร่วมเครือข่ายอีกอยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลต่อไปค่ะคดีที่ 2 เป็นเครือข่ายอัญชนาพบเครือข่ายใช้รถยนต์ลำเลียงยาเสพติดทางด้านเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมก็ไปตรวจค้นที่จังหวัดสกลนครโดยพบนายพายุเป็นผู้ขับขี่และนางสาวอัญชนาโดยสารข้างคนขับจากการตรวจค้นไปพบยาบ้าจำนวน 200,000 เม็ดอยู่ภายในห้องโดยสารของรถยนต์ค่ะ คดีที่ 3 สามารถจับกุมผู้ต้องหาเครือข่ายลำเลียงยาเสพติดต่อเนื่อง 3 คดีไปพบรถเป้าหมายทำการตรวจค้นได้ที่จังหวัดนครราชสีมาแล้วก็พบนายวีรพงศ์กับนายสุรพงศ์ผลการตรวจค้นพบยาบ้า 7 กระสอบจำนวน 3 ล้านเม็ดต่อมาชุดเจ้าหน้าที่จับกุมอีกชุดหนึ่งได้จับกุมรถอีกคันหนึ่งนะคะพบนายสมโพธและสอบสวนแล้วผู้ต้องหาให้การรับสารภาพบอกว่าร่วมกันขนยาบ้ามาจากจังหวัดนครพนมไปจังหวัดสระบุรีโดยแบ่งหน้าที่กันทำค่ะ ทางด้านของพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านบอกว่าเราขับเคลื่อนปราบปรามยาเสพติดมาโดยตลอดในช่วง 20 วันที่ผ่านมาโดยสถานที่จับกุมตามเส้นทางหรือจุดสกัดต่างๆเพื่อไม่ให้หลุดออกมาในเมืองหลวงรวมถึงทุกครั้งที่มีการจับกุมนั้นต้องมีการสืบสวนขยายผลรวมทั้งการยึดทรัพย์แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้สื่อมวลชนได้ทราบด้วยหากผู้ใดเกี่ยวข้องกับยาเสพติดก็จะต้องถูกยึดทรัพย์สินทั้งหมดที่มีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้นะคะก็อยากย้ำเตือนบุคคลที่จะเข้ามายุ่งเกี่ยวนะคะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจตอนนี้เข้มงวดกวดขันทั้งหมดค่ะ
ครับก็ขออนุญาตเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ วันนี้ผมได้รับมอบหมายจากรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะครับ มานำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนำเรียนพี่น้องประชาชนทางบ้าน นะครับ ในการ ดำเนินการของ กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับ ซึ่งตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ มาถึงรักษาการท่านผบ.ตร.นะครับ แล้วก็เลขาธิการปปส.กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้ขับเคลื่อน นะครับ การปราบปรามยาเสพติดมาโดยตลอด นะจะเห็นได้ว่าในห้วง 20 วัน นะครับ มีการจับกุมเครือข่ายได้ถึง 11 เครือข่าย รวมผู้ต้องหา 29 คน นะเป็นยาบ้าของกลาง 19 ล้านเม็ด ยาไอซ์ 500 นะเคตามีน 200 กิโลกรัม นะซึ่งสถานที่จับกุม นะก็ เป็นการจับกุมเส้นทาง ตามจุดสกัดนะจุดตรวจต่างๆ เพื่อไม่ให้ยาเสพติดเนี่ยหลุดลอดเข้ามา ใน ตัวเมืองในเมืองหลวง นะซึ่งเป็นผลงานปราบปรามที่เรา ทำมาอย่างต่อเนื่อง นะจึง ต้อง อาศัยเสียงพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ประชาสัมพันธ์ ผลการทำงานของ ตำรวจ นะกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด นะซึ่งทั้งรักษาการผบ.ตร.เนี่ย ให้ผมมาเป็นตัวแทน นะครับในการขอบคุณกำลังพล การประชาสัมพันธ์ผลงาน นั้นในส่วนนี้ทุกครั้ง ที่ เราได้จับกุมแถลงข่าวนะครับ ที่ท่านรักษาการได้เน้นย้ำก็คือ การสืบสวนขยายผล นะไปจนถึง นะครับไปจนถึงขบวนการสมคบ นะครับยึดทรัพย์ฟอกเงิน หรือแม้แต่การ ยึดทรัพย์ตามมูลค่านะตามกฎหมายใหม่ นะซึ่งต้องนำเรียนว่าใครที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับขบวนการยาเสพติด นะ ทรัพย์สินที่ท่านได้มานะสุดท้าย นะก็ต้องถูกริบถูกยึดทั้งหมด นะจึงเตือน ย้ำเตือนไปยังบุคคลที่ นะคิด จะเข้ามายุ่งเกี่ยวในขบวนการดังกล่าว นะครับก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ ในส่วนรายละเอียดของคดีนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจ ปราบปรามยาเสพติดนะครับเดี๋ยวท่านจะแถลงในรายละเอียดนะครับ แล้วก็ท่านผู้การแต่ละคดีทั้ง 11 คดีนะก็จะนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชน ในเรียงคดีต่อไปในรายคดีต่อไป แต่ที่เราจะนำเรียนและเน้นย้ำ นะครับ ในเรื่องของการขยายผลและการยึดทรัพย์ หรือการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบนะทุกเคสที่ขยายผลมาได้ระดับหนึ่งแล้วนะฮะ เราก็จะนำเรียนเป็นห่วงๆนะในห่วง 20 วันที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องมีที่ผมบอกไปแล้วคือ 11 เครือข่ายนะซึ่งเป็นการจับกุมอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด คำถามถามว่า เราจับขนาดนี้เนี่ย ในชุมชนเนี่ยลดลงไหมนับจากตัวเลขสถิติที่ผมดูเนี่ยการจำหน่ายรายย่อยเนี่ยก็เริ่มลดลง นะเริ่มลดลงจากที่เคย มีการจำหน่ายรายย่อยในชุมชนเนี่ยที่มากขึ้นตอนนี้เริ่มลดลงเพราะฉะนั้น จากตัวเลขมันบอกได้ชัดเจนว่าการจับกุมรายใหญ่ทำให้ยาเสพติดเนี่ยลงไม่ถึงชุมชน นะครับลงไม่ถึง เมืองใหญ่ๆนะก็นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนเพื่อสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนทราบด้วยครับในประเด็นนี้ในส่วนรายละเอียดเดี๋ยวขอให้ท่านผู้บัญชาการท่านผู้การแต่ละคดีได้นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับ